สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้เจ็ดสองลุงพล
วันนี้วันที่ครบรอบ ยี่สิบสาม วันของการฟักไข่นะครับ
โอ้โหออกปีกมาหลายแล้ว
ปรากฏ ปรากฏว่า เขาลอกคราบออกปีกแล้วนะครับ
อันนี้วันที่ยี่สิบสาม
หลายตัวเนี่ยกำลังลอกคราบแล้วก็เป็นปีกแล้ว เดี๋ยวจะซูมยังไงเนี่ย โน่นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ลุงพลตื่นเต้นกับตั๊กแตนออกปีกค่ะพี่น้อง
เนี่ย นี่ตัวนี้ออกปีกแล้วนะครับ เนี่ยฮะออกปีกแล้วก็กำลังนั่งลอกคราบอีกนะ ถ้าแดดออกนี่ยิ่งเอามาเกาะที่มือถือนะครับ เนี่ยถ้าเขาลอกคราบนะกำลังห้อยตองแตงตองแตงนั่นก็คือลอกคราบอยู่นะ
นู่นปีกเขาอ่อนๆเลยดูดูดู
เอา
ปีกก็อ่อน
นั่นนะก็ห้อยตองแตงตองแตงอยู่นะครับ นั่นคือเขาใช้แรงโน้มถ่วงของโลกในการลอกคราบแล้วก็เป็น
เดี๋ยวจะหาตัวที่ชัดๆปีก
แล้วก็
ชัดๆ
เป็นปีกบินได้ แล้วก็พร้อมที่จะวางไข่ผสมพันธุ์นะครับนั่นนะฮะมีปีกแล้วครับ ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะ ก็พอทอดได้แล้ว วันนี้ไม่มีใบกล้วยให้กินมากมายนะ เพราะหมดสวนแล้ว
เอ้าอีปีกหายไปไหนหมด
ก็ต้องไปถอนหญ้าออกมา
นู่นเขาไปเกาะข้างใน
โน่นเขาเกาะอยู่ไงกำลังลอกคราบอยู่เห็นไหมนั่นนะโอ้กล้องเราก็ไม่ค่อยจะชัด
โอ้ยลอกคราบอองตองนี้คือ
นี่ฮะละ ลอกคราบออกมาแล้ว เป็นปีกตื่นเต้นนิดหน่อย เต้นนิดหน่อย สวัสดีครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นถือกล้อง